โอ้ ลุงชัย โอ้ วันนี้หล่อขนาดเนี้ย หล่อก่อ ยิ้มอะ แล้วไปไหนสลุงเฮาไปไหน
นี่
แน่ เตรียมไปปะแป้งเนอะ ไปปะแป้ง สาวต้าแป สาวนักฝรั่งนัก วันนี้เฮาไปกั๋นเนาะ เออ ก่อนจะไปเนี่ย ผมจะอู้ประวัติก๋านเป๋นมาของต้าแป
อู้มาแล้ว
เข้าฟังเหรอ เออ เข้าฟังเหรอ
เออ
ประวัติก๋านเป๋นมาของต้าแปเลย
เออ คิงอู้มาแล้ว
ก็เข้าใจ๋ เดี๋ยวฟังก่ะ แต่ว่ามันอู้ยากหน่อยนะ
เออ
เออ มันอู้ยาก
ก็คิงอู้มาแล้ว
ก็ลุงชัยฟังก่อนล่ะ
ยังไงจะฟังเนี่ย
เออ ฟังประวัติก๋านเป๋นมาของต้าแปนะ เออ ประตู๋ต้าแปเนี่ย
เออ
ครับผม คิงอู้ เดี๋ยวเราตั้งใจ๋ฟังเนาะ แต่ว่ามันอู้ยาก ผมบ่ค่อยอู้อะ มันอู้ยากอะลุงชัย มันอู้ยาก บ่อู้ บ่อู้ดีกว่าปะ มันอู้ยาก
แม่น
อู้ก่อ จะฟังก่อ
บ่ฟังละ
อ้าว นี่หยังถึงบ่ฟัง ผมจะเล่าหื้อลุงชัยฟังเนี่ย
ก็เล่าแหละ ไอ้ควาย
ก็มันอู้ยาก
ก็มันอู้ยาก
มันอู้ยากลุงชัย มันอู้ยาก
แล้วคิงอู้หยัง
อุ้ย มันอู้ยากลุงชัย ลุงชัยฟังก่อ เดี๋ยวผมจะเล่าหื้อฟัง
บ่ฟัง
ฟังหื้อกำบ่ เดี๋ยวผมจะอู้ประวัติก๋านเป๋นมา
ฟังละ ก็คิงอู้เลย
ก็มันอู้ยากอะ มันอู้ยาก มันเป๋นก๋านอู้ยาก
เออ คิงบ่ต้องอู้ละ
อ้าว นี่หยังอะ
ก็มันอู้ยากแล้วคิงบ่ คิงจะอู้หยัง
ก็ผมจะหื้อลุงชัยฟังว่าประวัติก๋าน
ปอ ปอ ปอ
นะลุงชัย มันประวัติก๋านเป๋นมานะ ของประตู๋ต้าแปเนี่ย ผมจะมีเรื่องเล่า ผมจะอู้หื้อลุงชัยฟัง ลุงชัยตั้งใจ๋ฟังเลย เนาะ
โอ้
แต่ว่ามันอู้ยาก มัน
ปอ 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 ปอ
ลุงชัย มันอู้ยากแต๊ ผมบ่ใจ้จุนะลุงชัย มันอู้ยากลุงชัย
เออ บ่ต้องอู้ละ
อ้าว แล้วลุงชัยบ่ฟังเหรอ
บ่ฟัง
ฟังเหียกำปะ ผมจะอู้ลุงชัยฟังเนาะ ลุงชัยตั้งใจ๋ฟังบ่ ผมจะอู้ลุงชัยฟัง
อู้แหละ
แต่ว่ามันอู้ยากหน่อยนะ ลุงชัย
บ่
มันอู้ยาก บ่อู้ว่าบ่ อู้ก็ว่าบ่อู้ จะหื้ออู้ก็ว่าบ่หื้ออู้ ก็อู้ก็บอกมาเลย ถ้าอู้ผมจะอู้
บ่ต้องอู้ละ ก็คิงว่าอยู่มันอู้ยากเอี้ย
ก็มันอู้ยากแล้วลุงชัยปัดปากกลางผมเนี่ยหยังมาเดี๋ยวเนี่ย
เออ หารำคาญคิง
เอา อุ้ย สลุงก็งามนะ ดอก เอาปะ ไปโหดเนาะ ฟังไปเนาะ บ่อู้มันละเนาะ มาอู้ยาก บ่อู้ว่าบ่ เขาว่าอย่าอู้
บ่ต้อง
อู้ อย่ากำบ่ ไม่ได้
บ่อู้ ฮะ คิงอู้แหละ ไอ้แซม